ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ อยู่หลังตลาดบ้านฉาง สามารถที่จะประกอบกิจการทำการค้าขายกันได้นะคะ ทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ อยู่ในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทุกท่าน อยู่ต้นถนนรวมมิตรวัดเขาภูดรนะคะ หลังตลาดบ้านฉางเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน บนเนื้อที่ 60 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ พื้นบนไม้รางลิ้นค่ะทุกท่าน ชั้นบนเป็นห้องโถงใหญ่ มีห้องนอน 2 ห้องนะคะ มีระเบียงหน้ายาว นั่งเล่นรับลมเย็นๆสบายๆนะคะ ทุกท่าน ชั้นล่างนะคะ เป็นพื้นปูนกระเบื้องค่ะ ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นโถงโล่งนะคะ สามารถที่จะกั้นห้องทำเป็นสัดส่วนได้เช่นกันนะคะ มีห้องนอน 1 ห้อง ห้องครัวเปิดโล่งได้นะคะ หลังบ้านค่ะ เป็นลานปูนกว้างๆค่ะทุกท่าน ต่อเติมอาคารเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะเจาะรั้วนะคะ เพื่อทำเป็นที่จอดรถหลังบ้านก็สามารถที่จะจอดได้หลายคันทีเดียวนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ ด้านหน้าค่ะเป็นโรงจอดรถนะคะ สามารถเข้าไปจอดได้ถึง 2 คันค่ะทุกท่าน หรือจะทำเป็นร้านค้านะคะ สามารถเปิดเป็นร้านค้าหน้าบ้านร้านของชำอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นถนนเส้นหลักของชุมชนค่ะ เป็นเส้นใหญ่นะคะ มีรถเข้าออกผ่านตลอดเลยค่ะ เส้นนี้นะคะ มีคนสัญจรไปมาเรียกว่าด้วยว่าเยอะนะคะ ต้องผ่านเนาะ ทางจำเป็นต้องผ่านค่ะ พื้นที่นี้นะคะอยู่ใกล้จุดมอเตอร์เวย์ค่ะ ขาลงนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้รถไฟฟ้าความเร็วสูงค่ะ ซื้อไว้เผื่ออนาคตได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจ ราคาเพียงแค่ 1,850,000 บาทนะคะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ประเมินได้ถึง 2 ล้านทีเดียวนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ เข้าไปชมทำเลกันก่อนค่ะทุกท่าน โทรนัดล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ